สวัสดีครับ ผมช่างวัดนะครับ ก็วันนี้มารีวิวงานให้ช่างมอสหน่อยนะครับ ช่างมอสไม่มีเวลา ก็เป็นหน้าที่ผม ก็วันนี้แพ็คคู่นะครับ แบบ เคลือบเงา สอง เค แล้วก็แบบลงน้ำมันนะครับ สำหรับสองตัวนี้นี่เป็นมะลิดมะลิดแพ็คคู่นะครับ แล้วก็ สำหรับรางนี่เป็นรางชิงชัน เป็นแบบศูนย์ทั้งคู่นะครับ เป็นล็อกข้างนะครับ เซฟข้างล็อกข้าง กับรางชิงชันครับสำหรับนาๆท่านไหนที่อยากจบเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวจบได้เลยครับ ปีกก็ เป็นปีกกัดลายนะครับ เป็นปีกกัดลายทั้งคู่ แล้วก็ ตัวล็อกนี่ม้วนสายเนี่ยเป็นแบบหมุนได้นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ทั้งผมช่างวัดและก็ช่างมอสครับ ก็ฝากนาๆทุกท่านด้วยนะครับ